แต่ดูจากภาพ week แล้วมันไม่พักให้เลย นะซึ่งตอนนี้เอง week ที่เพิ่งจบมา แข็งแรงครับ ยังแข็งแรง เพราะฉะนั้นความเป็นไปได้ที่จะไปต่อ ยังมี นะครับ ผมให้มุมแบบนี้แล้วกันถ้าสัปดาห์หน้านี้ นะครับ21ถึง25ถ้ามันเกิดแบบอยากจะพักบ้างออกมาเป็นโดจิก็ไม่ได้น่าเกลียดแต่ยังไม่ใช่สัญญาณของการลง อาจจะเป็นแค่การพักฐาน 1-2 สัปดาห์แล้วไปต่อก็ได้ นะอาจจะมาทรงในลักษณะนี้ก็ได้ครับ อาจจะพักฐานระยะสั้น 1-2 สัปดาห์เพราะวิ่งมาเยอะเหลือเกิน นะครับเพราะนั้นถามว่าถ้าสัปดาห์นี้ไม่วิ่งไม่แปลก เพราะวิ่งมาเยอะมากๆแต่ถ้าเกิดว่ามันไม่ได้เป็นการเทเอาแค่ว่าพักฐานไซด์เวย์ออกข้าง ออกข้าง ออกข้างบ้าง ไม่ได้แปลกอะไรนะครับมันอาจจะพักฐานสัก2 สัปดาห์แล้วไปขึ้นต่อเดือนหน้าก็ได้ ไม่ใช่เรื่องแปลกอะไร นะเพราะฉะนั้นถึงแม้จะเห็นการพักตัวบ้างอะไรบ้างเล็กๆน้อยๆถ้าเกิดออกมาในช่วง2 สัปดาห์นี้ไม่ได้แรงมีแรงเทอะไรลึกมากมาย ยังให้น้ำหนักเป็นขาขึ้นนะครับ จะพักบ้างก็ไม่แปลกเลยอย่างที่บอกโอ้โห2 สัปดาห์นี้วิ่งไป400เหรียญไม่พักเลย แต่ในอีกมุมหนึ่งถ้าจะขึ้นต่อไปเลย เป็นไปได้ไหมเป็นไปได้ นะครับเพราะนั้นทั้งความเป็นไปได้ตอนนี้ในสัปดาห์นี้ผมให้โดจิหรือขึ้นต่อครับให้2มุม ในความเป็นไปได้เพราะนั้นขา short ก็ยังไม่ควรที่จะเข้ามา short อยู่ดี มันไม่คุ้มอะครับ มันอาจจะมีการพักบ้างสมมุติพักลงมาสัก30เหรียญถึง50เหรียญสมมุตินะอาจจะสัก30เหรียญถึง50เหรียญตลอดทั้งสัปดาห์ อาจจะเกิดขึ้นได้แต่ถามว่าคุ้มไหมถ้าเกิดคุณจะเอามาแลกด้วย30เหรียญ50เหรียญแต่เวลาโดนลากทีเป็นร้อยเนี่ย ผมว่ายังไงมันดูก็ไม่ค่อยจะคุ้ม นะเพราะนั้นผมว่า ถ้าเกิดว่ามันพักจริงสมมุติถ้ามันพักจริงออกหน้าโดจิมาออกหน้าโดจิก็คืออะไรอาจจะพักลงมาบ้างเล็กน้อยแล้วก็ฟื้นตัวกลับไปใช่ไหม ผมว่าไปรอซื้อดีกว่า ไปรอซื้อดีกว่า แล้วค่อยไปอัดเอาเป้า เห็นไหม ยังดูดีกว่านะครับ นะเพราะฉะนั้นเองอย่างที่ผมบอกแล้วครับ <coughs> ก็ รอย่อซื้อ แผนเดิม ถ้ามันไม่วิ่งก็ช่างมัน ไม่วิ่งก็ยังไม่น่าจะไปไหนไกลหรอก ถ้าไม่เลวร้ายโหดร้ายมัน <laughs> อย่างที่บอกอะที่เราเจอกันอะโอ้โหต้นเดือนเนี่ย ดุดันจริงๆนะเพราะนั้นตอนนี้สัญญาณยังไม่มีสัญญาณกลับตัวสัปดาห์หน้าให้น้ำหนักโดจิหรือขึ้นต่อซึ่ง ไอโดจิหรือขึ้นต่อผมให้ความน่าจะเป็น 55% เนาะ ทั้งสองมุมนี้ ในภาพเนี้ย 55% ที่มีโอกาสจะเกิดขึ้น นะผมขอแตกย่อยลงมาตรงเนี้ยไอความน่าจะเป็นที่น่าจะขึ้นต่อผมให้สัก55ไอเนี้ยผมให้สัก 45% จาก 55% ตรงนี้นะ ไม่ใช่จากความน่าจะเป็นทั้งหมดเพราะอีกครึ่งหนึ่งอย่างที่ผมบอกว่ามันอาจจะเทเลยก็ได้ สัก 45% แต่เราจะพยายามเล่นอยู่กับในฝั่งที่มีความน่าจะเป็นมากกว่า เราจะอยู่กับมัน จนกว่ามันจะจบ นะครับจนกว่ามันจะจบก็แบ่งไป เพราะนั้น โดยรวมก็ย่อซื้อ นะครับยังย่อซื้อแต่จะย่อเท่าไหร่มีแนวรับเท่าไหร่บ้างเดี๋ยวอาจจะต้องใช้ภาพเล็กๆในการช่วยว่าจะมีแนวรับตรงไหนน่าสนใจนะครับในภาพ day ในภาพ4ชั่วโมงนะครับก็อย่างที่ผมบอกว่าผมวาง คือมันขึ้นจนมันหลุดลอยหลุดอวกาศไปแล้วจะใช้แนวเดิมๆกรอบการเคลื่อนไหวเดิมๆไปวางเป้าคงไม่ได้นะครับเพราะนั้นตอนนี้ก็ต้องบอกว่าต้องอัปเดตฟิโบนัชชีกันแทบจะแบบ อาจจะต้องรายวันรายวันรายสัปดาห์อัปเดตฟิโบนัชชีกันตลอดนะครับเพราะว่ากรอบเดิมมันหลุดหมดแล้วอ่ะ เป้าอะไรต่างๆแหกสะบั้นหมด <laughs> นะครับ เพราะนั้น สัปดาห์หน้าลุ้นขึ้นต่อทีนี้เดี๋ยวเราไปดูครับจุดรับจุดย่อจุดพักจะมีอะไรตรงไหนให้เราได้พอที่จะวางแผนในการเล่นบ้าง ตอนนี้อย่างที่ผมบอกไม้ใหญ่ๆไม้เดงดแล้วครับแพงหมดแล้ว ไม้เดย์แพงหมด ของแพงมันจะไม่เอาของแพงเราจะไม่ซื้อของแพงเนาะ นะครับ สำหรับ เดย์ นะครับยังอยู่ในแนวโน้มทิศทางของการขึ้นยังไม่มีสัญญาณการกลับตัว นะแต่ก็ต้องบอกว่ามาใกล้เป้าแล้วเหมือนกันนะ 161.8% มีโอกาสจะพักฐานไหมมีโอกาสจะพักลึกไหมก็มีโอกาสอาจจะพักลึกลงมาสัก 3,200 ก็ได้ ก็ต้องระวังอันนี้ในเรื่องของเทรนด์ก่อนในเรื่องของเทรนด์ก่อน แต่อย่างที่ผมบอกว่าถ้าเกิดว่ามันฟอร์มตัวอยู่แบบเนี้ย แล้วให้เดือนเนี้ยจบไปสูงๆหน่อย สมมุติราคายังไม่ขึ้น สมมุตินะถ้ามันจะยังไม่ขึ้นเลยทันที แล้วออกข้างไปก่อนเดือนนี้ปิดเอาแถวเนี้ยอยู่ในแกลบสักประมาณ3,300 3,280อ่ะสัก 3,280 หรืออยู่ในกรอบสัก 3,360 ก็คือในแรงนี้ในกรอบนี้ ถ้ามันยันปิดตรงนี้ได้ เดือนหน้าก็ยังคงมองภาพลุ้นการขึ้นต่อได้อยู่สำหรับเดือนหน้ายังมีความน่าจะเป็นที่จะลุ้นขึ้นต่อได้อยู่ แต่ถ้าเกิดว่ากดลึกๆสมมติปลายเดือนยันกรอบนี้ไม่อยู่แต่กดลึก ลงมาสัก 3,200 แบบนี้จะไม่ดี ไม่ดียังไงมันก็จะกลายเป็นว่ามันแทบจะโดจิเลยนะราคาเปิดอยู่นี่ใช่ไหมเนี่ยสิ่งที่ผมบอกว่าถ้าเกิดว่ามันหล่นแล้วมาปิดทรงเนี้ยถ้าเดือนปิดทรงเนี้ยไม่ดี เพราะนั้นอย่างน้อยๆให้ยันไว้ให้ได้ ยันอย่าให้หล่น3280ซึ่งถามว่ามีสัญญาณจะหล่นไหมตอนนี้ยังไม่มีสัญญาณนะครับยังไม่มีสัญญาณว่าจะหล่น ซึ่งวีคเองก็ยังคงบวก เพราะนั้นผมแอบมองไปถึงว่าสัปดาห์นี้ลุ้นทะลุด้วยซ้ำถูกป่ะแต่ว่าอย่างที่ผมบอกว่ามันก็ไม่ได้เป็นเปอร์เซ็นต์ที่เยอะมากเพราะขึ้นมาก็สูงมาเจอ 161.8% ด้วย เพราะนั้นก็เผื่อใจไว้หน่อยถ้ามันไม่ได้ถึงขนาดแบบขึ้นต่อเลยนะครับถ้ามันไม่ได้ถึงขนาดแบบขึ้นต่อเลยแล้วช่วง2สัปดาห์ท้ายมาพักฐานตรงนี้เดี๋ยวพฤษภาค่อยไปลุ้นขึ้นต่อหรืออาจจะพักลึกหน่อยแต่ลุ้นขึ้นต่อนะลุ้นขึ้นต่อถ้าเกิดว่าสัปดาห์นี้จบมาตรงนี้นะเดือนหน้าอาจจะพักลงลึกหน่อยอาจจะกลับมา retest ในเดือนหน้าได้นะครับถ้าเกิดว่าลงมาเดือนหน้า 3,200 อ่ะได้อันนี้ยังไม่ได้น่าเกลียดอาจจะพักมา 3,200 แล้วก็ฟอร์มตัวขึ้นต่อหลังจากนั้นแบบนี้ได้เพราะว่าเดือนนี้ก็จะปิดเป็นทรงที่ body สวยๆไอ้นี่ก็จะสะบัดลงมาแค่เป็นหางพอนึกภาพออกไหมภาพแท่งเทียนมันก็จะออกมาในทรงลักษณะประมาณแบบนี้ไอ้นี่สะบัดหางมาแล้วก็กลับมาขึ้นต่อช่วงปลายเดือนทรงมันก็จะแบบ sideway พักฐานแล้วก็ปลายเดือนดีดขึ้นต่อแบบเนี้ยทรงเนี้ยจะยังขึ้นได้แต่อย่ารีบหล่นแต่อย่ารีบหล่นลงมาต่ำกว่า280 3,280 อย่ารีบหล่นถ้ารีบหล่นแท่งของเดือนนี้จะไม่สวย นะครับ เพราะนั้นตอนนี้ต้องบอกว่าอ่ะเดี๋ยวก็ต้องประเมินกันต่อว่าช่วงปลายเดือนนี้จะมีแรงเทขายไหม ถ้าเกิดว่ามันไม่มีแรงส่งแล้วเจอแรงเทขายนี้ไม่ดี แต่ถ้าเกิดว่าแรงเทขายไม่ได้มีแรงเทขายมาเยอะ ราคาประคองไว้ได้ ก็อย่างที่ผมบอกว่า ก็อาจจะแค่ไซด์เวย์ไปเฉยๆ แล้วเดี๋ยวกระแทกราคาขึ้นต่อ อาจจะลึกหน่อยก็ได้ ถ้าเกิดว่ามันลงเดือนหน้านะ อย่าลงเดือนนี้นะ ต้องเดือนหน้าเท่านั้น ถ้าลงมาเร็วลงมาเดือนนี้ไม่สวยนะครับ ก็ลงมาเดือนหน้าอาจจะสัก 3,200 เดี๋ยวขึ้นต่อได้ อันนี้ได้นะครับ